Thailand New Xtreme Jeep 2026 พิธีกร สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีรถใหม่มาแนะนำกันเป็นรถที่สายลุยหลายคนรอคอยกับ Thailand New Xtreme Jeep รุ่นปี 2026 รถ SUV Off-Road สัญชาติไทยที่มาพร้อมความดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถในการลุยทุกสภาพถนน ถ้าคุณกำลังมองหารถคู่ใจที่พาคุณไปได้ทุกที่ คลิปนี้ไม่ควรพลาดเราจะพาไปดูรายละเอียดตั้งแต่ภายนอก ภายในสมรรถนะความปลอดภัยไปจนถึงจุดขายและราคากันครับ ภายนอก Exterior รูปลักษณ์ภายนอกของ Xtreme Jeep 2026 ออกแบบมาให้ดูบึกบึนและพร้อมลุย กระจังหน้าทรงกว้างพร้อมไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์คู่เพิ่มความดุดันและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนยามค่ำคืน กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่พร้อมไฟตัดหมอกในตัวและช่องสำหรับติดตั้งวินช์ ด้านข้างของรถดูแข็งแกร่งด้วยโป่งล้อขนาดใหญ่ ยางออฟโรด 20 นิ้ว และระยะยกสูงที่ช่วยให้ลุยทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ มาพร้อมราวหลังคาบันไดข้าง และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถเสริมความสมบุกสมบันแบบเต็มพิกัด ด้านหลังมีชั้นวางสัมภาระแบบ modular ที่ถอดเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน ภายใน Interior เข้ามาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Xtreme Jeep 2026 ดูหรูหราแต่ยังคงความแกร่งในแบบออฟโรด ภายในตกแต่งด้วยหนังทูโทนเดินด้ายตัดสีมีไฟ ambient เพิ่มบรรยากาศและหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา หน้าจอแสดงผลคนขับแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วจอสัมผัสกลางขนาด 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบควบคุมเกียร์แบบหมุนและระบบชาร์จไร้สายก็มีให้ครบเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ เบาะหลังพับได้แบบเศษ 60 ส่วน 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระพื้นรถปูด้วยวัสดุกันลื่นและทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถแบบลุยจริง สมรรถนะ Performance Xtreme Jeep 2026 มีขุมพลังให้เลือก 2 รุ่นได้แก่ เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตร 265 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตร รุ่นไฮบริดใหม่ล่าสุดที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ 2.0 ลิตร ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 310 แรงม้า ทั้งสองรุ่นมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time พร้อมโหมดลุย 7 แบบได้แก่ Auto Mud Sand Rock Snow Eco และสปอร์ตระบบช่วงล่างแบบปรับได้และ diff lock หน้าหลัง ช่วยให้ขับผ่านทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ระบบความปลอดภัย Safety Feature ด้านความปลอดภัย Xtreme Jeep 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ครบชุดอาทิระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องรอบคัน 360 องศา นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการลื่นไถลและระบบกันส่ายขณะลากจูงโครงสร้างรถเสริมด้วยเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง และติดตั้งถุงลมนิรภัย 8 จุดเพิ่มความอุ่นใจทุกการเดินทาง จุดเด่น Unique Selling Point จุดขายหลักของ Xtreme Jeep 2026 คือการออกแบบและผลิตในประเทศไทยโดยเฉพาะ โดยคำนึงถึงสภาพถนนและอากาศของภูมิภาคอาเซียน รุ่นไฮบริดถือเป็นหนึ่งในออฟโรดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรุ่นแรก ๆ ในตลาดบ้านเรา การตกแต่งแบบ modular ทำให้สามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นชุดปีนเขา ระบบไฟ LED แร็คหลังคา หรือช่วงล่างแบบยกสูงเหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการท่องเที่ยวธรรมชาติ ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและไลฟ์สไตล์แบบ adventure ราคา Price ราคาเริ่มต้นของ Xtreme Jeep 2026 อยู่ที่ประมาณ 1.65 ล้านบาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และประมาณ 2.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดท็อปสุด ยังมีแพ็กเกจเสริมให้เลือกหลายแบบ เช่นแพ็คออฟโรด ชุดท่องเที่ยวไกล หรือแพ็คแต่งลุคดุดันตามสไตล์เฉพาะตัว บทสรุป Conclusion Thailand New Xtreme Jeep 2026 เป็นรถออฟโรดที่รวมความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียวไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือออกทริปสุดโหด มั่นใจได้ว่าไปได้ทุกที่ หากคุณกำลังมองหารถที่เป็นได้ทั้งเพื่อนร่วมทางและคู่หูสายลุย Xtreme Jeep 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ แล้วคุณล่ะคิดว่า Xtreme Jeep เหมาะกับเส้นทางของคุณไหม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ